1 กันยายน 2566 บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ล่าสุดได้เงิน 1,130 ถึง 2,630 บาท บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรเก่ามีเงินค้างเหลืออยู่หลายพันบาท เรื่องจริงไหม เงินดิจิทัล 10,000 บาท ได้วันไหน เริ่มใช้จริงเมื่อไหร่ มีโครงการอะไรได้เงินอีกบ้าง วันนี้ครับ 1 กันยายน 2566 ในวันนี้ก็เป็นวันแรกของเดือนใหม่นะครับ ตามที่ทุกท่านแล้วผมได้แจ้งให้ทุกท่านได้ทราบกันแล้วนะครับ ว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะมีเงินเข้าในวันนี้นะฮะ โดยเงินเนี่ยจะได้สูงสุดถึง 2,630 แต่ก็จะมีบางกลุ่มได้ 1,130 เรามาพูดคุยกันเรื่องนี้ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวไปเรื่องอื่นต่อไปนะครับ ทำไมถึงบอกว่าเงิน 1,130 ถึง 2,630 นะครับ มาดูกันนะครับโดยอันดับแรกเราจะพูดถึงเงิน 1,130 ก่อนนะครับ โดยเงินเนี่ยจะได้แบ่งเป็นครับ ปกติแล้วทุกๆท่านได้กันนะครับ ตรงนี้นะฮะ อันนี้คือเงินที่เป็นโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่ที่ได้เปิดลงทะเบียนและทุกคนได้รับสิทธิ์กันนะครับ โดยคุณจะได้หลักๆแล้วนะครับ ก็จะเป็นส่วนนี้นะครับ เป็นการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเงินตรงนี้กับลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับ ก็คือจะเข้าในวันที่1หลักๆก็จะเป็นตรงนี้ที่ผมขีดสีเขียวนะครับ นี่โอเค โดยเงินเนี่ยจะได้300 บาท อันแรกคือ300นะครับ300 บวกกับ80 บวกกับ750นะครับ เมื่อคุณเอาตัวเลขทั้งหมดมาบวกกัน 300 บวก 80 บวก 750 นะฮะ คุณก็จะได้ตัวเลข 300 บวก 80 บวก 750 คุณจะได้ 1,130 เห็นไหมครับ นี่คือเงินที่ทุกท่านได้ นะครับ ในอันนี้นะครับ 1,130 นะครับ นี่คือเงินอันแรกก็คือบางกลุ่มเนี่ยจะได้ 1,130 แต่มีกลุ่มหนึ่งที่ได้มากกว่านี้ก็คือ 2,000 กว่าบาทที่เมื่อกี้ผมบอก 2,630 นะครับ ซึ่งต่างกันถึง 1,500 เลยนะครับ เงินที่ต่างกันตรงนี้คือต่างกันในส่วนของ เงิน เป็น เงิน 300เนี่ยแหละครับที่ต่าง 80 บาทที่เป็นในส่วนของค่าก๊าซหุงต้มนะครับ ก็คือ เงินตรงนี้ทุกคนจะได้เหมือนกัน แต่จะต่างกันตรงเป็นเงินซื้อสินค้านะครับ จะมีบางกลุ่มได้ 300 อีกบางกลุ่มได้ 1,800 โดยกลุ่มได้ 1,800 เนี่ยก็คือ จะมีการย้อนหลังให้ 5 เดือนนะครับ ก็คือ300คูณ5ใช่ไหมครับ 1,500 แล้วกับ มาบวกกับเดือนนี้กันยาอีก300นะครับ ดังนั้นกลุ่มนี้จะได้เป็น 1,800 นะครับ ก็รวมเป็น6เดือน ซึ่งกลุ่มที่จะได้เงินตรงนี้เนี่ยคือเป็นกลุ่มที่ถ้าเกิดว่าตัวคุณเป็นกลุ่มที่ได้เงิน ก็คือได้ใช้บัตรสวัสดิการเนี่ยเป็นครั้งแรกในเดือนนี้ เริ่มใช้กันยายนนี้นะครับ ถ้าคุณเป็นกลุ่มนี้ คุณจะได้ตรงนี้นะครับสูงถึง ก็คือเงินตรงนี้เนี่ย 1,800 นะครับก็คือเอา 1,800 มาบวกกับ80บวกกับ750 750คือเงินค่าเดินทางนะ80ก็คือเงินค่าก๊าซหุงต้ม โอเคก็มาบวกกัน บวกกับ 1,800 คุณก็จะได้ยอดนะครับเท่ากับตามที่ผมได้บอกในต้นคลิปเลยก็คือ 2,630 บาท นะครับก็เป็นง่ายๆตามนี้แหละครับ เงินจะเข้านะ ก็คือเข้าปุ๊บคุณสามารถเอาไปจับจ่ายใช้สอยตามส่วนต่างๆนะครับแต่บอกไว้ก่อนนะว่าเงิน 1,800 เนี่ย ไม่ได้ทุกคนนะครับได้บางคนนะ ส่วนเงินบางคนก็จะได้300นะครับ นะพอคุณได้แล้วก็ไปใช้ 1,800 ก็เป็นเงินซื้อสินค้าคุณไปใช้ร้านธงฟ้าร้านต่างๆได้นะครับ แล้วก็80ก็ใช้ร้านที่ร่วมโครงการแก๊สหุงต้มนะครับแล้วก็750เนี่ยค่าเดินทางไปตามที่ที่ในส่วนของการเดินทางนะครับไม่ว่าจะรถเมล์รถทัวร์รถต่างๆก็ไปใช้ได้นั่นเองครับ โอเค ก็ตามนี้ครับอันนี้คือส่วนแรกที่มาคุยกัน เรื่องที่2นะครับหลายท่านฟังคลิปผมในส่วนของที่ผมบอกว่ามีเงินเหลืออยู่ในบัตรเก่าเนี่ยหลายพันนะบางคนเนี่ย 8,700 กว่าบาท 8,750 นะครับแล้วก็อาจจะมีบางคนเป็นหมื่นด้วยนะฮะแล้วก็มาสงสัยแล้วก็พิมพ์มาถามในคลิปเนี่ยเยอะมากๆนะครับผมก็จะตอบในคลิปนี้เลยละกันก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่ามีเงินค้างเหลืออยู่ในบัตรเนี่ยหลายพันบาทมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแล้วมันหลอกกันหรือเปล่านะครับ บอกเลยว่ามันเป็นเรื่องจริงนะ เป็นเรื่องจริงผมใช้คำว่าจริงแล้วกัน คือมันเป็นเรื่องที่เป็นจริงนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีการออกข่าวนะครับว่ามีเริ่มมาจากมีพี่ท่านหนึ่งนะครับที่ ไปค้นเจอเงินที่คงค้างในบัตรนะครับก็อันนั้นเนี่ยก็หลายพันนะครับ ถ้าจะไม่ผิด 2-3 พันนะครับ นะแล้วก็มีคนค้นหลังจากพอมีเรื่องราวนั้นเกิดขึ้นนะครับผมก็ได้จัดทำคลิปไปนะครับแต่ท่านก็ ลองไปค้นดูบางคนเจอหลักพัน 2-3 พัน บางคนเจอ 5,500 บางคนนะครับเจอ 4,000 บางคนเจอมันแล้วแต่ยอดนะครับแต่ที่เจอล่าสุดก็บางคนก็เจอถึง 8,750 แล้วก็ยังมีบางคนเป็นหมื่นก็มีนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายท่านอาจจะบอกว่าแล้วมันถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยเงินมันมาจากไหน ตรงนี้เนี่ยเงินก็มาจากส่วนใหญ่แล้วบางคนก็จะมาจากค่าน้ำค่าไฟที่เคยจ่ายไปแล้วบางทีเนี่ยจ่ายไปล่วงหน้าแล้วรัฐถึงจะโอนคืนส่วนที่คุณจ่ายล่วงหน้า มาให้นั่นเองครับดังนั้นเนี่ยมันก็สะสมทบๆแต่เดี๋ยวรวมถึงอาจจะมีเงินสิทธิประโยชน์ต่างๆที่รัฐให้แล้วคุณไม่ได้ไปใช้ ที่สะสมเอาไว้ก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้บัตรสวัสดิการและบัตรเก่ามีเงินค้างอยู่ในบัตรหลายพันเป็นเรื่องจริงแล้วคุณไม่ต้องสงสัยแล้วนะครับหน้าที่ที่ผมอยากจะบอกคุณนะถ้าคุณฟังแล้วมันเป็นเรื่องจริงเนี่ยคือคุณไปลองเช็คดู แล้วรีบไปกดเพราะว่ามันมีเวลาจำกัดนะไม่ได้กดได้ตลอดนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยคุณรู้แล้วคุณก็ปล่อยไปนะครับไม่ได้ไปนั่นรู้แล้วไปเช็คให้เจอแล้วก็ไปกดนะครับซึ่งวิธีการเช็คเนี่ยเดี๋ยวไม่เป็นไรครับคุณฟังคลิปนี้ให้จบเดี๋ยวหลังวิดีโอนี้ผมจะใส่ คลิปที่พูดถึงวิธีการเช็คเงินว่าถ้ามีเงินเหลือ 8,750 เนี่ยคลิปล่าสุดเลยเนี่ยมีคนที่มีเงินเหลือ 8,750 จริงๆนะครับมีตัวตนจริงๆผมจะใส่ไว้ให้แล้วบอกวิธีการเช็คเงินให้คุณด้วยหลังวิดีโอนี้ซึ่งอธิบายไว้อย่างละเอียดมากนะครับแล้วก็อยากจะให้คุณไปดูคลิปนั้นไปดูได้เลยนะครับ ก็ ฝากเอาไว้ด้วยสำหรับตรงส่วนนี้นั่นเองครับเดี๋ยวหลังวิดีโอนี้คุณค่อยไปดูก็ ไม่สายเกินไปนั่นเองนะครับ โอเค มาก็จบไปนะครับสำหรับเรื่องบัตรสวัสดิการรัฐบัตรเก่าใบเดิมนะฮะต่อมาเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับแต่ท่านสงสัยว่าได้วันไหนเริ่มใช้จริงเมื่อไหร่นะครับตอบเลยว่า ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่สรุปแบบเป๊ะๆนะครับแต่บอกเลยว่าจะได้ช่วงต้นปีหน้าก็คือมกรา67ถ้าไม่มีอะไรเลื่อนและเปลี่ยนแปลงในมกรา67เนี่ยได้เริ่มใช้เลยเดี๋ยวในช่วงเวลานี้ในช่วงภายในปีนี้เนี่ย ก็จะมีรายละเอียดเงื่อนไขรวมถึงแอปพลิเคชันที่เราต้องเตรียมตัวในการดาวน์โหลดเพื่อใช้เนี่ยรวมถึงวิธีการต่างๆนะครับความคืบหน้าต่างๆมันจะออกมาเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดโครงการนี้ได้จัดทำจริงๆจะมีออกมามากกว่านี้อีกนะครับแต่อันดับแรกเดี๋ยวเราจะต้องติดตามนะครับการประชุมคณะรัฐมนตรีก่อนแล้วให้เขาอนุมัติ เป็นโครงการเพื่อจะจัดทำนะครับแล้วก็อนุมัติงบประมาณเพื่อที่จะออกโครงการนี้ขึ้นมาอันนี้เนี่ย ต้องติดตามตรงนี้อย่างใกล้ชิดนะครับเดี๋ยวผมจะติดตามให้คุณอย่างสม่ำเสมอเลยนะครับเมื่อมีการอนุมัติงบประมาณ โครงการนี้จะเกิดขึ้นจริง 100% นั่นเองครับ โอเคอันนี้ก็คือเริ่มใช้จริงเนี่ยบอกเลยว่าล่าสุดคือประมาณต้นปีหน้าแล้วก็จะใช้ ไปยาวๆถึงกลางปีหน้าคือระยะเวลาใช้เงินเนี่ย6 เดือนนะครับในเงิน 10,000 บาทตรงนี้ นั่นเองครับ แล้ว อันนี้ก็คือเป็นเท่านี้นะครับทำเงินดิจิตอล 10,000 บาท และมีโครงการอะไรได้เงินอีกบ้างนะณปัจจุบันยังไม่มีโครงการอะไรที่ได้เงินพิเศษเพิ่มมาอีกนะครับ หลักๆก็จะเป็นโครงการเดิมๆที่ได้บอกเอาไว้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรู้แนวโน้มว่าทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาจะมีมาตรการโครงการอะไรที่เข้ามาช่วย พวกเราอีกนะครับผมได้จัดทำคลิปหนึ่งนะครับซึ่งอธิบายถึง นโยบายที่พรรคเพื่อไทยเคยพูดไว้ว่าจะทำ แล้วเรามาดูกันว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่า คุณไปดูได้นะครับเป็น13นโยบายที่ เป็นการเอามาบอกกันนะครับมาเล่าให้ฟังหลังวิดีโอนี้คุณไปดูคลิปนั้นได้นั่นเองจะได้รู้ว่าทิศทางนโยบายจะมีอะไรบ้างนั่นเองครับหลักแล้วอยากจะให้คุณไปดู2คลิปนะครับ แล้วก็ให้คุณรู้ไว้ว่าเงินเข้าวันนี้อย่าลืมไปใช้แล้วก็ไปดูคลิป มีเงินค้างอยู่ในแบบ 8,750 ไปดูคลิปนั้นแล้วก็ ไปดูพรรคเพื่อไทยนะครับว่าจะมีนโยบายอะไรที่จะปล่อยออกมาเพิ่มเติมอีกจากนี้ครับหลังวิดีโอนี้ไปดูได้